เดี๋ยวว่า
อืม ก็
นี่สิว่า
เออนั่นละ
อ๋อ จังไหนมัน
ต้นไม้เด้อ อ้อมต้นไม้ อืมไปไป อย่าเหยียบแฮง กะเบิ่งหางพร้อมเห็นบ่หาง หางรถอ่ะ เออแล้วก็วนมาเนี่ยสังเกตเบิ่งกระจกเห็นบ่กระจกอ่ะเห็นบ่ เลี้ยวซ้ายไป
เห็นบ่
เออไปนี่อย่าอย่าให้มันติดตมอ่ะพุ่นอ่ะมองแจ้งๆเออ เออละไปไปเรื่อยไปเรื่อยเออ ไปเลี้ยวเลี้ยวเออ ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเออสิละ เออ เออละ เออ เออค่อยๆค่อยๆอืมอืมอย่าให้มันถึกน้ำอย่าให้รถถึกน้ำ เลี้ยวไปมองแจ้งๆ เห็นหางบ่วิดต้นไม้ว่าหางอ่ะ
บ่ว่าบ่
มันก็ชีวิตไปล่ะเห็นบ่นะก็เริ่มวิดไปโค้งไป เออนั่นแหละ
บิดอ๋อบิดคือหยังก็พอ
ฮะ
บ่ได้
แม่ก็
บิดคือหยังก็
วิดคือให้มันพ้นนะเข้าใจบ่
อ๋อ
เห็นบ่นะ เออไป ตรงไปวันไหนขึ้นพวงมาลัยตรงๆเออนะเออไปตรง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 ๆอย่าเหยียบคันเร่งแห้งเลย ค่อยๆแต่แต่ไปอย่าเหยียบแห้ง
แต่แต่แต่
อืม อืมละเออ อืมเออละ ต้องฝึกทักษะก่อน เดี๋ยวพ่อจะบอกวิธีเหยียบเหยียบเบรกเด้อ เดี๋ยว เหยียบคลัตช์ลงให้จมก่อนเหยียบคลัตช์ลงให้จม
เนี่ย
เออเหยียบคลัตช์ลงเออแล้วก็เบรกมันนะ เอออย่าเหยียบเบรกแห้งอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮ็ดอย่างเด้อคอยปลดเกียร์ว่างก่อนเออปล่อยขึ้นมาเลย ปล่อยขึ้นเออเห็นบ่ง่ายว่าบ่เนี่ย
ง่ายอยู่
เออ